สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับก็เป็น เสื้อของ น้องโยเกิร์ตนพรดาเลิศวิริยาพรสมาชิกรุ่นที่สามของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็ตอนนี้น้องก็กลายเป็นคามิโอชิของผมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับเพราะว่าตั้งใจทำมาเพื่อ ให้กำลังใจน้องโยเกิร์ตโดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่า เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมว่าทุกคนน่าจะมาน่าจะได้ดูไลฟ์ของน้อง โยเกิร์ตกันไปแล้วนะครับซึ่งอ่ะก็ว่าตรงๆแหละว่า น้องหายไปได้สักพักหนึ่งใหญ่ๆเลยจนเออเราก็สงสัยกันว่าน้องหายไปไหนนะครับก็เป็นห่วงกันนะครับแล้วก็ สุดท้ายน้องก็ ตัดสินใจมาไลฟ์นะครับแล้วก็ ไลฟ์นี้ดูไปเราก็ค่อนข้าง เจ็บปวดแทนน้องอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าน้อง น้อง น้อง เราเราสัมผัสได้แหละว่าน้องไม่ได้สดใสคึกคักเหมือนทุกทีที่น้องมาไลฟ์ใช่ไหมครับแต่ว่าน้องอยู่ในโหมดที่ เศร้าๆนิดนึง นะครับคือถ้าใครตามน้องโยเกิร์ตมาตลอดก็ดูออกแหละว่า จังหวะนี้น้องเป็นอย่างไรจังหวะนี้น้องเป็นอย่างไรนะครับก็สัมผัสได้แหละว่าน้องเศร้าๆหน่อยๆนะครับซึ่งส่วนหนึ่งมันก็มาจาก เหตุการณ์เมื่อไม่กี่ อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับก็คือ การประกาศ ซิงเกิลใหม่ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ที่ มันการ มันค่อนข้างค้านสายตาหลายๆคนน่ะนะครับอ่าผมพูดแบบว่า ตรงๆนะเพราะว่า อย่าง รุ่นสองหลายๆคนก็หลุดไปนะครับหรือว่ารุ่นสามเองก็ อ่ะผมพูดในมุมของคนที่ คามิโยเกิร์ตอ่ะผมก็รู้สึกว่าน้องคู่ควรที่จะติด ใช่ไหมครับน้องๆก็สร้างผลงานดีมาตลอดอ่ะแล้วก็ ไอ้ที่เห็นเห็นกันเลยก็คือ รุ่นสี่ก็ติดเข้ามาโดยที่ ยังไม่มีไลฟ์ของตัวเองยังไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งผมไม่ได้ว่าน้องรุ่นสี่ที่ติดนะแต่ผมมองว่าในเรื่องของระบบการจัดการที่มันมีการ ข้ามหน้าข้ามตากันน่ะมันมันไม่โอเคนะครับจะมาบอกว่าเป็นระบบของ โฟร์ตี้เอท มันก็ ก็ไม่ใช่อ่ะมันก็ต้องปรับปรุงให้มันมันรักษาน้ำจิตน้ำใจของ คนที่อยู่ในองค์กรใช่ไหมครับก็ อ่ะโยเกิร์ตเขาก็น้อยน้อยนิดนึงอ่ะนะครับก็เราก็เข้าใจเราก็ตามน้องอยู่แล้วผมเองในชีวิตประจำวันก็ถูกแบบ อะไรอย่างนี้บ่อยๆอ่ะทำงานเต็มที่แล้วก็ถูกมองข้ามอะไรอย่างเงี้ยนะมันมัน มันก็เข้าใจอารมณ์น้องได้นะครับก็ ทำไม่รู้จะช่วยยังไงก็คือให้กำลังใจน้องอย่างเดียวนะครับแล้วก็อยากจะบอกน้องว่า ก็ตามที่คุณแม่พูดนะครับในไลฟ์น้องเล่าว่าเออน้องก็เครียดแล้วก็ไปคุยคุณแม่คุณแม่ก็บอกว่า ให้นึกถึงวันที่เดบิวต์ว่า มีคนมาเชียร์เราเท่าไหร่หรืออะไรยังไงแล้วก็เราเข้ามาในวงเพื่ออะไรนะครับก็ เป็นกำลังใจให้หนูเสมอจริงๆนะครับหนูคือ โยเกิร์ตเป็นเด็กดีมากๆหนูเป็นเด็กดีมากๆจริงๆพี่แบบประทับใจหนูมากๆจริงๆอ่ะนะ ก็เล่าไปหลายรอบแล้วแต่แบบ เป็นกำลังใจให้หนูมากนะครับคลิปนี้อาจจะแบบ พูดสลับไปสลับมาใช้คำไม่ค่อยถูกเลยเท่าไหร่นะคือแบบอยากทำคลิปมาเพื่อแบบให้โยเกิร์ตดูโดยเฉพาะเลยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้น้องมากๆนะครับแล้วก็ ในไลฟ์เนี้ยต้องบอกว่า เป็นไลฟ์ที่ อ่ะ พอน้องระบายอะไรออกมาแล้วเนี่ยน้องก็เริ่มมาคุยสดใสปกตินะครับแล้วก็บอกว่า เออน้องก็พูดว่าอยากกลับมาเล่นกีตาร์อีกครั้งนะครับหลังจากที่ ไม่ได้เล่นอีกเลยตั้งแต่เข้าวงมาใหม่ๆเนี่ยตอนช่วงมาออดิชั่นนะครับก็ ก็ต้องบอกว่าเออผมก็ดูน้องเล่นกีตาร์ในเซนไปอ่ะก็รู้สึกว่า น้องก็เป็นเด็กที่เล่นกีตาร์เก่งคนหนึ่งเลยนะเพลงที่น้องเล่นมันเป็นแนวคลาสสิกเพลงคลาสสิกมันไม่ได้เล่นกันง่ายๆอ่ะคือถ้าตีคอร์ดมันมัน มันก็ยังโอเคแต่คลาสสิกนี่แบบนิ้วมันต้องแบบโอ้โหรัวกรีดกลายมากๆแล้วแต่น้องทำได้ผมก็ว่าแบบ เฮ้ยโอเคแจ๋วนะครับแต่ว่าน้องก็พักการเล่นไปเพราะว่าเออพอเข้ามาในวงงานก็หนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยได้จับเท่าไหร่ก็ อยากจะเชียร์ให้น้องกลับมาจับกีตาร์เล่นอีกครั้งแบบจริงๆจังๆนะครับเพราะว่า ก็จะเห็นเราก็เห็นกันอยู่ว่า อ่ะอย่างสตางค์เงี้ยเขาเล่นกีตาร์ตลอดเวลาเขาพัฒนาฝีมือตัวเองตลอดเวลาแล้วตอนนี้กีตาร์ก็ พาโอกาสดีๆมาให้สตางค์มากมายเลยใช่ไหมครับจะ เอ่อตอนนี้แทบจะเป็นศิลปินเดี่ยวได้แล้วอะนะครับผมก็มองว่าถ้าโยเกิร์ตเล่นกีตาร์แบบจริงๆจังๆเล่นให้ฝีมือเก่งๆดีๆแล้วครูเห็นเนี่ย น้องอาจจะได้มีโปรเจกต์พิเศษอย่างเช่น Indie Camp ซีซั่นสามอะไรก็ได้นะครับก็อาจจะทำให้ตัวเองแบบมีงานมีอะไรเข้ามาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ก็ได้นะครับก็เชียร์อยู่นะหนูให้กลับมาเล่นกีตาร์อีกครั้งให้ได้นะจ๊ะรอดูผลงานอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ ในไลฟ์เนี้ยน้องก็พูดอีกความฝันของน้องอยู่เหมือนกันนะครับคือน้องบอกว่า ช่วง ที่น้องสมัครเข้า บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท น้องมีความฝันสองอย่างแหละหนึ่งคือ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท สองคือน้องอยากทำช่อง YouTube นะครับแต่ว่า อ่ะพอมาเป็น บี เอ็น เค แล้วเนี่ยน้องก็ หยุดความฝันอีกอันหนึ่งไปนะครับก็อยากจะแนะนำน้องนะอันนี้แนะนำแบบพี่สอนน้องเลยก็คือ อ่า อ่ะมันอยู่วง บี เอ็น เค มันทำช่อง YouTube ไม่ได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันยังมีสัญญาของบริษัทอะไรอยู่ใช่ไหมแต่ว่า เราก็สามารถพัฒนา skill ตรงนี้ก่อนที่จะแบบไปเปิดช่อง YouTube หลังจากหมดสัญญาได้นะครับก็ ผมว่าเขาก็ไม่ได้ปิดกั้นนะเราก็สามารถทำคลิปทำอะไรลงได้ใช่ไหมครับก็จะเห็นอยู่ว่า ก่อนหน้านี้อย่างมิวนิกเอยคุณไข่เอยเนี่ยเขาอยู่ในวงเขาก็ ทำคลิป ตลอดใช่ไหมครับแล้วก็ตอนนี้ก็เราก็เห็นอยู่ว่ามิวนิกก็มีช่อง อ่า อาร์ ทู Mew มีคนตามเยอะแยะมากมายไปแล้วนะครับคลิปก็ลงทีๆทุกสัปดาห์เลยนะครับหรือว่าคุณไข่ตอนนี้ก็เปิด ช่อง YouTube ไข่มุกอย่างจริงๆจังๆแล้วนะครับก็ อยากจะ เชียร์ให้น้องโยเกิร์ต ลองทำคลิปเล่นๆดูนะครับ ลองไม่ว่าจะไปเจออะไรหรืออะไรยังไงลองทำคลิปเล่นๆดูแล้วก็ลงนะครับผมว่า แฟนคลับน่าจะรอติดตามอยู่นั่นแหละแล้วก็มันเป็นการพัฒนาทักษะตัวเองก่อนที่แบบจะไปเปิดช่อง YouTube ตัวเองในอนาคตได้นะครับก็เชียร์อยู่นะครับแล้วก็ เรื่องสุดท้ายที่อยากจะพูดกับน้องโยเกิร์ตมากๆเลยก็คืออ่ะในไลฟ์นี้น้องบอกว่า คือน้องอ่ะ อยากเป็นเสียงหัวเราะอยากเป็นความสดใสความคึกคัก ให้ทุกคนตลอดเวลาอารมณ์คล้ายๆจีจี้อ่ะแต่แบบ อ่าหนูไม่จำเป็นจะต้องสดใสตลอดเวลาไม่จำเป็นจะต้องคึกคักตลอดเวลาก็ได้นะคือวันไหนที่หนูเศร้าวันไหนที่หนูน้อยวันไหนที่หนูมีปัญหา ภายในจิตใจ มากมายอะไรเนี่ย เปิดไลฟ์แล้วมาคุยกับแฟนคลับได้นะครับแฟนคลับอาจจะแบบ เอ่อพูดต่อหน้าไม่ได้ทำได้แค่พิมพ์ข้อความอ่ะแต่อย่างน้อยหนูก็ได้ระบายอะไรให้ แฟนคลับได้ ได้ฟังแล้วก็พิมพ์ข้อความแนะนำอะไรได้หนูจะก็น่าจะสบายใจอะไรได้ขึ้นมาบ้าง นะครับแล้วก็ อยากจะบอกว่า แฟนคลับเองเขา เขาไม่ได้ต้องการ เห็นแค่หนูคึกคักอย่างเดียวเขาต้องเขาอยากจะคอยให้กำลังใจหนูอยู่เสมออยู่ตลอดเวลาเขาอยากเห็นทุกช่วงชีวิตของหนูว่าหนูเติบโตเป็นอย่างไรอะไรยังไง เวลาหนูดีใจแฟนคลับก็อยากจะดีใจด้วยเวลา หนูเสียใจแฟนคลับก็อยากจะ ปลอบใจนะครับ คือ พี่เชื่อว่า คลิปที่ผ่านมาไลฟ์ที่ผ่านมาที่หนูออกมาพูดเรื่องระบายความอัดอั้นตันใจ ครั้งล่าสุดเนี่ย พี่คนหนึ่งแหละที่เอามือพยายามลูบหัวหนูจากหน้าจอ นะครับ ไปลูบหัวหนูจริงๆมันไม่ได้อยู่แล้ว ก็พยายามลูบหัวหนูปลอบใจหนูจากหน้าจอให้หนูแบบ อบอุ่นขึ้นมีกำลังใจขึ้นเออพี่คือคนหนึ่งที่ทำและพี่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะทำอยู่เช่นกัน นะครับ ก็ สุดท้ายก็พูดในมุมของคนที่ จิ้มน้องมาเป็นคามิโอชิคนใหม่ของผมแทนน้องจ๋าจิ้ม คือ พี่ ภูมิใจมากจริงๆที่หนูได้มาเป็น ที่พี่ บอกไงดีล่ะพี่ภูมิใจมากจริงๆที่ ที่หนูเป็นเด็กดีมากๆแล้วพี่รู้สึกว่า พี่เลือกคนไม่ผิดหนูเป็นเด็กดีจริงๆหนู ตั้งใจกับทุกสิ่งจริงๆหนู ไอ้พูดไม่ถูกแต่แบบ พี่ก็จะติดตามหนูตลอดไปพี่จะเป็นกำลังใจให้หนูตลอดไปแล้วก็ ขอให้หนูได้สิ่งดีๆพี่เชื่อว่าเด็กดีๆอย่างหนูโอกาสดีๆมากมายมันรออยู่ข้างหน้าแน่นอนบางทีมันอาจจะ ยิ่งใหญ่กว่าการติดเซนสึด้วยซ้ำไปนะจ๊ะก็ สู้ๆพี่เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะน้องโยเกิร์ตนพลดาเลือดวิริยพร คามิโอชิของพี่นะจ๊ะอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ